คุณกำลังรับฟัง เรื่องเล่าผีตาหลอก
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน กลับมาพบกับบีอีกเช่นเคย กับช่วง เรื่องเล่าผีตาหลอกค่ะ สำหรับเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องจากคุณเลิฟค่ะ คุณเลิฟเล่าว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องจากคำบอกเล่าของญาติ จริงเท็จประการใดก็ไม่ทราบได้ แต่เรื่องราวมันน่าสนใจดี เลยขอนำมาเล่าต่อให้ฟังกัน โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลย สมัยก่อน ยายทวดผมแกเป็นคนมีตังค์ บ้านช่องใหญ่โต มีที่นาหลายร้อยไร่ ไว้ทำนาปลูกข้าวกัน แล้วทวดมีลูกห้าคน ทิดเขียวเป็นคนสุดท้องรองจากยายของผม ด้วยความที่ทิดเขียวเป็นลูกชายคนเดียว ทวดเลยตามใจอย่างหนัก ตั้งแต่เด็กไม่เคยต้องทำงาน ทำนาก็ทำไม่เป็น โรงเรียนก็ไม่ไป เรียนแค่ป สี่ ก็ออกมาคบเพื่อนฝูง ทำตัวเป็นนักเลงตั้งแต่เด็ก จนโตเป็นหนุ่ม ทิดเขียวก็ไม่ทำงานอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ได้แต่แบมือขอตังทวดไปกินเหล้าเมายากับเพื่อนฝูงไปวันๆ จนทวดเอือมระอา มีอยู่วันหนึ่ง ทิดเขียวมาขอทวด บอกขอเงินก้อนหนึ่งจะไปซื้อวัวมาเลี้ยง พอมันโตก็จะขาย เห็นคนอื่นทำกันแล้วรวย ก็เลยอยากทำมั่ง ทวดก็ดีใจที่จะเห็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวน ทำงานทำการเหมือนคนอื่นเสียที ทวดก็ไม่รอช้า เอาเงินจากกำปั่นที่เก็บหอมรอมริบไว้ให้ทิดเขียวไปลงทุน ทิดเขียวเองก็แน่เหมือนกัน ไปซื้อวัวมาได้ห้าตัว แล้วแกก็เลี้ยงของแก จนมันตกลูก ก็ไปขายต่อ พอมีกำไรแล้วก็ไปซื้อตัวใหม่มาเลี้ยงต่อๆกันไป จนเริ่มมีกำไรเห็นน้ำเห็นเนื้อ ยายทวดก็พลอยดีใจปลาบปลื้มไปด้วย แต่ไม่รู้เวรกรรมอะไร พวกเพื่อนนักเลงของทิดเขียวดันออกมาจากคุก กลับมาคลุกคลีกับแก ซึ่งนิสัยทิดเขียว คำว่าเพื่อนนี้ต้องมาก่อน ทิดเขียวเริ่มกลับไปสำมะเลเทเมา วัวไม่ดู ปล่อยไปตามมีตามเกิด วันๆเอาแต่กินเหล้าเมายาเหมือนเดิม ทำให้ยายทวดกลับมากลุ้มใจอีกครั้ง จนวันหนึ่ง ยายทวดมาบอกกับทิดเขียวว่า ถ้าไม่อยากเลี้ยงวัวแล้ว ก็เอามันไปขายๆให้หมดเถอะ สงสารมัน ไม่ดูแลนี่ก็โดนรถชนตายไปตัวหนึ่งแล้ว แล้วถ้าขายได้ก็ไม่ต้องเอาเงินมาคืนแม่หรอกนะ แม่ให้ทิด จะเอาไปทำอะไรก็สุดแล้วแต่ แต่แม่ขออย่างเดียว ทิดบวชให้แม่ได้ไหม ทิดเขียวได้ฟังก็ไม่ได้ว่าอะไร บอกทวดแค่ว่าจะเอาวัวไปขายให้คนรู้จักที่เพชรบูรณ์ เขารับซื้อหมด ว่าแล้วทิดเขียวก็ไถตังทวดอีก เพื่อจ้างรถขนวัวไปขาย ทิดเขียวเล่าว่าพอขายวัวได้ก็ได้เงินกลับมาก้อนหนึ่ง กำไรนิดหน่อย ก็กะว่าจะเก็บไว้กับตัว จะไปหาซื้อรถกระบะมือสองเก่าๆสักคัน มาไว้วิ่งรถสองแถว แต่ยังไม่ทันไร ไอ้เพื่อนที่มาด้วยกัน มันก็ชักชวนทิดเขียวให้อยู่เที่ยวต่อที่เพชรบูรณ์ มันบอกวันนี้ที่วัดมีงานใหญ่ เราอยู่เที่ยวกันสักคืน พรุ่งนี้ค่อยหารถกลับกัน ไหนๆก็มาแล้ว เงินทิดเขียวก็มีไม่ใช่น้อย คืนนี้เรามาเมากันให้เต็มคราบเลยดีกว่า ขึ้นชื่อว่ายาดองของเมา มีหรือทิดเขียวจะปฏิเสธ ทิดเขียวเล่าว่าคืนนั้น ตัวเขาเองกับเพื่อนก็เมากันอยู่ในงานวัดนั่นแหละ พอกรึ่มๆได้ที่ ไอ้เพื่อนทิดก็พาเข้าบ่อนงานวัด บ่อนไฮโล กำถั่ว เล่นจนหมดเนื้อหมดตัวไปตามๆกัน ด้วยความเมา คำว่าเสียดายก็ไม่ได้นึกถึง เล่นไปเล่นมาจนหลับคาวงไฮโลไป ทิดกับเพื่อนตื่นมาอีกที ก็ไม่เจอใครแล้ว งานวัดเมื่อคืนที่ครึกครื้นกลับเงียบสงัด ไม่มีร่องรอยของการละเล่นใดๆมาก่อน ทิดเขียวกับเพื่อนตื่นขึ้นมานั่งงงอยู่พักใหญ่ กว่าจะเรียกสติกลับคืนมาได้ ทั้งคู่ก็ออกเดินจากที่ตรงนั้นมา ทิดเขียวเล่าให้เห็นภาพว่า มันมีแต่ดงไม้รกครึ้มไปหมด ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า พวกเขาจะเข้ามาได้ พอเดินออกจากดงไม้มา ก็เจอแต่วัดร้าง เจดีย์หักๆ อิฐแตกๆ หญ้ารกสูง ไม่เห็นเหมือนเมื่อคืนเลย ที่วัดดูสดใสมีสีสัน ผู้คนเดินไปมาขวักไขว่ แต่นี่หมูหมาสักตัวก็ไม่เห็นมี ทิดเขียวกับเพื่อน พยายามหาทางออกมาจากวัดร้างนั้น แต่จนแล้วจนรอด เดินยังไงก็หาทางออกไม่ได้สักที เหมือนจะเข้ารกเข้าพงไปเรื่อยๆ จนตะวันเริ่มตรงที่หัวแล้ว ทิดกับเพื่อนก็เริ่มหิวอย่างหนัก ยิ่งหิวยิ่งโมโห หาทางออกจากวัดร้างก็ไม่ได้สักที เหมือนเดินเป็นวงกลม กลับมาเจอเจดีย์หักๆที่เดิมตลอด จากโมโหก็กลายเป็นพาล ทิดกับเพื่อนสองคน เริ่มด่าลมด่าฟ้า ด่าเทวดา ว่ามาแกล้งแกทำไม ไปทำอะไรให้ ถ้าแน่จริงแล้วก็ มาชกกันตัวต่อตัวให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย ยิ่งด่าก็ยิ่งเหนื่อย ยิ่งหิว หมดหนทาง ทิดกับเพื่อนก็นอนพักร่างอยู่ที่ฐานเจดีย์หัก ให้เงาเจดีย์พอบังแดดได้ แล้วทั้งคู่ก็หลับไปอีกครั้งด้วยความเพลีย มารู้สึกตัวอีกครั้งก็เริ่มโพล้เพล้แล้ว ความมืดเริ่มเข้าปกคลุม ทิดเขียวไม่รู้จะทำไง พอดีว่าแกเห็นดวงไฟอยู่ไม่ห่างนัก สังเกตดีๆ มันเหมือนคนกำลังถือคบไฟเดินผ่านมาทางนี้ แกสะกิดเพื่อนให้ดู บอกว่า เฮ้ย นั่นคนหรือเปล่าวะ เราเดินตามเขาไป เราอาจจะออกจากที่นี่ได้ ว่าแล้วสองเกลอก็ลุกขึ้นเดินตามแสงไฟนั้นไป พอเดินเข้าไปใกล้ ทิดเขียวเล่าว่า มันเป็นคนนี่แหละ ถือใต้ไฟ เหมือนคนสมัยเก่าที่เขาใช้เวลาเดินทางตอนค่ำๆ เป็นผู้ชายแต่งตัวแบบชาวบ้านชาวบ้าน เสื้อมอฮ่อม กางเกงขาก๊วย แบบชาวนาทั่วไป มีผ้าโพกหัว แกเดินเข้าไปใกล้ๆ ร้องถาม พี่ชาย จะเดินไปไหน ผมขอตามไปด้วยได้ไหม เงียบ ไม่มีเสียงตอบจากชายแปลกหน้าคนนั้น ทิดเขียวถามถึงสามครั้ง แต่ชายคนนั้นก็ไม่ได้ตอบ และไม่มีทีท่าว่าจะสนใจทิดเขียวแม้แต่น้อย ทิดเขียวคิดในใจ หยิ่งจังวะ ถามก็ไม่ตอบ ช่างแม่ง เดินตามไปเรื่อยๆ เผื่อจะออกจากที่นี่ได้ ทิดเขียวกับเพื่อนจึงเดินตามชายแปลกหน้าไปพักใหญ่ ก็มาถึงหมู่บ้านหนึ่ง หมู่บ้านนี้ก็เหมือนหมู่บ้านปกติ มีชายหญิง มีเด็ก อยู่กันแต่ไม่มากนัก บ้านแต่ละหลังก็เป็นแบบสร้างง่ายๆ หลังคามุงจากเหมือนกระท่อมเฝ้านาเสียมากกว่า แต่คนที่นี่แปลกๆ ไม่ค่อยจะคุยกัน ตั้งแต่เข้ามาในหมู่บ้านยังไม่ได้ยินเสียงคนคุยกันเลย แม้กระทั่งเด็กๆ ก็ไม่มีเสียงร้องเสียงเล่นกันให้ได้ยิน ทิดกับเพื่อนเดินมาจนหมดแรง ทั้งหิวและกระหายน้ำ จนมาหยุดที่บ้านหลังหนึ่ง ดูจากบ้านใหญ่โตกว่าหลังอื่น ท่าทางคนในบ้านจะมีตังค์ ทิดเขียวเลยเอ่ยปากถามว่า มีใครอยู่บ้างไหม ขอกินน้ำสักขันหนึ่ง คอแห้งมากเลย แต่ก็เงียบ ไม่มีใครตอบ ทิดเขียวตะโกนถามถึงสองสามครั้ง ก็ไม่มีวี่แววว่าจะมีใครตอบมาจากในบ้านเลย สักพัก มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามา แล้วกวักมือเรียกให้ทิดเขียวกับเพื่อนเดินตามไป ทิดเขียวกับเพื่อนเดินตามไปแบบว่าง่าย แล้วมาหยุดที่ศาลาท่าน้ำแห่งหนึ่ง เป็นศาลาเล็กๆ เก่าคร่ำครึ จะพังมิพังแหล่ ชายคนนั้นทิดเขียวจำได้ว่าเป็นคนคนเดียวกับคนที่ถือคบไฟ เดินพาพวกเขาเข้ามาในหมู่บ้านนั่นเอง ชายลึกลับคนนั้นชี้มือให้ทิดเขียวนั่งรอที่ศาลา แล้วตัวเขาก็เดินหายไปในความมืด ชั่วอึดใจใหญ่ ชายคนเดิมก็กลับมาพร้อมกับข้าวสำรับหนึ่ง วางไว้ที่ศาลา แล้วชี้ให้ทิดเขียวกินซะ แล้วก็เดินจากไปเช่นเคย ทิดเขียวกับเพื่อนไม่รอช้า รีบกินข้าวสำรับนั้นอย่างโหยหิว ไม่นานทั้งคู่ก็อิ่มและนอนหลับไปด้วยความเพลีย เช้าวันรุ่งขึ้น แสงแดดส่องกระทบหน้า ทั้งสองคนตื่นขึ้นมา เดินเข้าไปในหมู่บ้านอีกครั้ง เพื่อจะถามทางกลับบ้าน แต่แปลก คนในหมู่บ้านหายไปไหนกันหมด บ้านแต่ละหลังปิดประตูหน้าต่างเงียบกริบ แปลกว่ะ หมู่บ้านนี้คนก็แปลกๆ ไม่พูดไม่จา ถามอะไรก็ไม่ตอบ แล้วนี่หายตัวไปไหนกันหมดวะ เพื่อนทิดเขียวบอก กูว่าท่าจะไม่ดีแล้ววะ มันแปลกๆ กูว่าเรารีบออกไปดีกว่า ว่าแล้วทั้งคู่ก็รีบหาทางเดินออกจากหมู่บ้าน ออกจากหมู่บ้านมาก็เจอแต่ป่าอีก สองคนไม่รู้เลยว่าที่นี่มันคือที่ไหน ได้แต่เดินไปสเปะสปะไม่รู้ทิศรู้ทาง เดินจนเหนื่อยก็หาทางออกจากป่าไม่ได้เสียที ยิ่งเดินเหมือนมันยิ่งลึกเข้าไปเรื่อยๆ ต้นไม้รกขึ้นใหญ่ขึ้น เราหลงแล้วว่ะทิด เพื่อนทิดเขียวพูดขึ้น ทิดเขียวได้แต่เกาหัวแกรกๆ ไม่รู้จะทำยังไง จากเที่ยงเป็นบ่าย จากบ่ายเป็นค่ำ ก็หาทางออกจากป่าไม่ได้ จนแล้วจนรอด ก็วกกลับมาที่หมู่บ้านอีกครั้ง อ้าว ไงมาโผล่ที่เดิมวะ สองเกลอพูดแทบจะพร้อมกัน ตะวันลับขอบฟ้าไปแล้ว ความมืดเริ่มเข้าปกคลุม ดูเหมือนหมู่บ้านจะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง มีแสงจากใต้ไฟตามบ้าน เริ่มเห็นคนในหมู่บ้าน ซึ่งมันก็แปลก เช้าหายตัว กลางคืนโผล่มา มันชักจะยังไงยังไง ทิดเขียวบอกกับเพื่อน แล้วทั้งคู่ก็กลับมานั่งพักที่ศาลาไม้เก่าหลังเดิม ชั่วอึดใจใหญ่ ชายลึกลับคนเมื่อวานก็ถือสำรับกับข้าวมาอีกแล้ว แล้วก็วางไว้ แล้วเขาก็เดินจากไป ไม่พูดไม่จาเหมือนเดิม ทิดเขียวกับเพื่อนถามอะไรไป ก็ไม่มีคำตอบ ไม่สนใจอะไร กำลังหิว ทิดเขียวกับเพื่อนลงมือเปิบอาหารอย่างกระหายหิว เฮ้ย นี่มันกับข้าวเหมือนเมื่อวานเลยนี่หว่า เพื่อนทิดเขียวพูดขึ้น เออ ใช่ กูจำได้ ไข่พะโล้ แกงเทโพ ผัดฟักทอง กล้วยบวชชี สมัยบวชพระตอนหนุ่มๆ แม่กูชอบทำมาให้ประจำ พอทิดพูดถึงตรงนี้ก็ถึงกับผงะในคำพูดตัวเอง กินอะไรไม่ลง เพื่อนทิดเขียวรีบถาม อะไรวะทิด เป็นอะไร ทิดเขียวบอก หรือว่าเราสองคนตายแล้ววะ มึงลองคิดดู ที่นี่คือที่ไหนก็ไม่รู้ คนก็แปลกๆ ไม่พูดไม่จา แล้วไอ้กับข้าวเนี่ย มันเหมือนที่กูกินตอนบวชเลย แม่กูทำมาให้แทบทุกวัน เพราะรู้ว่ากูชอบ แล้วมันก็มีมาให้เรากินทุกวันเนี่ย เฮ้ย ไม่น่าใช่ ทิดเขียวอย่าพูดไปเล่นไป มื้อนั้นทั้งสองคนต่างกินอะไรไม่ลง ด้วยความคิดฟุ้งซ่านต่างๆนานา ก่อนนอนคืนนั้น ทิดเขียวสวดมนต์ทั้งที่เมื่อก่อนนี้แกไม่เคยคิดจะสวดเลย สวดกระท่อนกระแท่นงูงูปลาปลา แล้วอธิษฐานว่าขอให้ออกไปจากที่นี่ได้ แล้วแกจะบวชไม่สึกเลย แล้วทิดเขียวก็นอนหลับไป ฟ้าใกล้สาง ทิดเขียวรู้สึกตัวตื่น เหมือนมีคนมาตีที่แขน แกลืมตาขึ้นมา ก็เห็นเป็นชายลึกลับคนนั้น ถือคบไฟอยู่ เขาพยักหน้าเป็นความหมายว่าให้ตามเขาไป ทิดเขียวรีบปลุกเพื่อน แล้วเดินลากมือกันไปอย่างกุลีกุจอ ชายลึกลับเดินพาพวกเขาเข้าป่าท้ายหมู่บ้านไป เดินเลี้ยวโน่นเลี้ยวนี่ เข้ารกเข้าพงอยู่นานเป็นชั่วโมง จนแสงของพระอาทิตย์กำลังขึ้นตรงขอบฟ้า ชายคนนั้นก็พาพวกเขาออกมาจากป่า แล้วชี้ให้เดินต่อไป ส่วนชายคนนั้นก็หันหลังกลับเข้าป่าไปอย่างรวดเร็ว ทิดเขียวกับเพื่อนเดินออกจากพงไม้แค่อึดใจ ก็ขึ้นมาถึงถนนได้ เห็นมีรถวิ่งผ่านหน้าไป ทั้งสองคนแทบกระโดดกอดกันด้วยความดีใจ หันหลังกลับไปดูก็ไม่เห็นชายคนนั้นแล้ว แล้วพงไม้ข้างหลังมันก็ดูรกทึบมาก จนไม่น่าเชื่อว่าพวกเขาจะเดินผ่านมันออกมาได้ สุดท้ายทั้งสองก็โบกรถกลับไปจนถึงบ้าน พอถึงที่บ้าน ยายทวดเห็นทิดเขียวก็ร้องไห้ปล่อยโฮเลย ทั้งยายและพี่น้องของทิดเขียวทุกคน ต่างร้องไห้กันระงม จนทิดเขียวแปลกใจ ถามไปว่า ร้องไห้กันทำไม ยายเป็นคนแรกที่ตั้งสติได้ ถามไปว่า มึงไปไหนมาไอ้ทิด หายไปซะสามเดือน พวกกูนึกว่ามึงโดนฆ่าตายไปแล้วตอนเอาวัวไปขาย ทิดเขียวถึงกับงง นี่มันอะไรกัน เวลาที่เอาวัวไปขาย แล้วหลงอยู่ในหมู่บ้านประหลาด อย่างมากก็ไม่เกินสามวันเท่านั้นล่ะ แล้วมาบอกอะไรหายไปสามเดือน ถ้าจะบ้า หลังจากที่อาบน้ำอาบท่า กินข้าวปลาจนอิ่มหนำ ทิดเขียวกับเพื่อนก็เริ่มเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ยายทวดและทุกคนฟัง ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า สามเดือนจริงๆที่มึงหายหัวไป ไม่เชื่อไปดูปฏิทินที่ยายทวดฉีกไว้ได้เลย ทิดเขียวลุกไปดูมันก็จริง ยายเอาหนังสือพิมพ์มาให้ทิดเขียวดู วันที่ในหนังสือพิมพ์มันก็เป็นเวลาสามเดือนพอดี จากที่ทิดเขียวเอาวัวไปขาย ทุกคนงงงกันมากกับเหตุการณ์ที่ทิดเขียวกับเพื่อนเจอ หลังจากวันนั้น ทิดเขียวก็บวชตามที่ให้สัญญาไว้จริงๆ บวชไม่สึกจนอายุได้แปดสิบสี่ปี แกก็จากโลกนี้ไป ผมจำได้ดี เวลาหลวงตาเขียวมาเยี่ยมที่บ้าน แกจะชอบเล่าเรื่องนี้ให้ลูกหลานฟังทุกครั้ง มันเหมือนเป็นเรื่องเตือนสติได้อย่างหนึ่ง แกบอกว่า เหตุการณ์ครั้งนั้นอาจจะเป็นเทวดาที่มาสั่งสอนแก ที่แกเกเรกับยายทวดมาก ให้รู้สำนึกก็เป็นได้ ผมยังจำคำพูดของหลวงตาเขียวได้ดี จนถึงทุกวันนี้ครับ เรื่องนี้ส่งมาจากคุณโกบิค่ะ คุณโกบิเล่าว่า ผมเคยเรียนที่มหาวิทยาลัยติดทะเลแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรี เรื่องนี้เกิดขึ้นประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตอนนั้นผมเป็นองค์การนิสิต ปกติเราจะนั่งประจำกันอยู่ที่ชั้นสอง ในห้องของเราจะมีหลายฝ่ายหลายโต๊ะ วันนั้นมีประชุมตอนประมาณสองทุ่ม เรียกว่ามากันเกือบครบเลย ขาดเพียงน้องคนหนึ่งที่ไม่ได้มา น้องคนนี้ชื่อว่าหนึ่ง เรียนวิทย์กีฬา จนกระทั่งประชุมเสร็จก็แยกย้ายกันไปทำอย่างอื่น จนลืมถามไถ่น้องหนึ่งไปเลย ลองเช็คใน ไฮไฟฟ์ ก็ไม่ได้อัปเดตอะไรเพิ่ม ใน เอ็ม เอส เอ็น ก็ไม่ออนไลน์ ในห้องตอนนั้นเหลือกันอยู่ สามถึงสี่ คน ก็พากันทำงานต่อ จนกระทั่งเช้าอีกวัน น้องหนึ่งเดินเข้ามาในห้ององค์การ ด้วยหน้าตาง่วงๆ เราทักทายกันปกติ จนผมถามน้องว่าเมื่อคืนหายไปไหนมา และนี่คือสิ่งที่น้องหนึ่งได้เล่าให้ฟังครับ ปกติวิทย์กีฬาจะมีวิชาที่ต้องเรียนกับอาจารย์ใหญ่ที่ตึกวิทย์แพทย์ ศึกษาระบบกล้ามเนื้อต่างๆ เมื่อวานผมมีเรียนที่นั่น แต่พอเรียนเสร็จเพื่อนผมดันลืมของเอาไว้บนตึก เลยชวนผมไปเอาของตอนมืดแล้ว พอไปถึงก็จอดรถหน้าตึก แต่ตึกมันปิดแล้ว เลยถามกับยามข้างล่างว่า ขอโทษครับ ขอเข้าไปเอาของบนตึกได้ไหม พอดีลืมของไว้ ยามบอกเปิดให้ไม่ได้ ต้องมีอาจารย์มาบอกให้เปิด ถึงจะเปิดให้ได้ เพื่อนผมอ้อนวอนอยู่นาน ไม่รู้ว่ายามรำคาญหรือใจอ่อน ถึงได้ยอมเปิดให้ แต่น้ายามแกจะขอพาเดินไปด้วย แล้วยามก็พาเพื่อนผมเข้าไปในตึก ส่วนผมก็รออยู่ข้างนอกครับ น้ายามพาเพื่อนผมไปกดลิฟต์ เพื่อขึ้นไปยังชั้นที่เรียน พอประตูลิฟต์เปิด ยามเดินออกมาเปิดไฟให้ แล้วยืนรอหน้าลิฟต์ บอกให้เพื่อนผมรีบไปหยิบของ ด้วยความกลัวเนื่องจากในห้องมีแต่อาจารย์ใหญ่ มันจึงรีบวิ่งด้วยความรวดเร็ว จนตอนวิ่งกลับมา ยามปิดไฟหมดแล้ว เหลือไว้แต่ไฟในลิฟต์ที่สว่างออกมา พร้อมกับเอามือจับประตูลิฟต์ไว้ไม่ให้ปิด แล้วเพื่อนผมก็เข้าไปในลิฟต์ ในขณะที่ลิฟต์กำลังลง น้ายามแกถามเพื่อนผมว่า เรียนกับอาจารย์ใหญ่ด้วยหรอ เพื่อนก็ตอบว่า ใช่ครับ น้ายามถามต่อว่า แล้วรู้ไหมว่าอาจารย์ใหญ่เขาผูกด้ายสีอะไร เพื่อนก็ตอบว่าผมเห็นที่ข้อมือเป็นสีแดงนะครับ น้ายามพยักหน้ารับแล้วยกมือของตัวเองขึ้นมาถามเพื่อนผมว่าใช่แบบนี้หรือเปล่า เท่านั้นล่ะครับ เพื่อนผมมันวูบไปทันทีเลย ผมที่รออยู่ข้างล่างก็แปลกใจว่าทำไมเพื่อนมันไปนานจัง จนกระทั่งมียามอีกคนเดินมา ถามว่ามาทำอะไร ยามคนนี้เดินไปฉี่เพิ่งมาครับ ผมจึงรีบให้ยามคนใหม่พาเข้าไปหาเพื่อนข้างใน เพราะหายไปนานจนผิดสังเกต ปรากฏว่าผมไปเจอเพื่อนมันสลบอยู่ในลิฟต์คนเดียว น้ายามที่พาเข้าไปตอนแรกก็ไม่อยู่ เลยรีบหามพามันไปโรงพยาบาลของมหาวิทยาลัย แล้วก็อยู่เฝ้ามันจนเช้านี่แหละครับ เพราะเพื่อนผมมันบอกมันอยู่คนเดียวไม่ได้ แล้วเมื่อเช้านี้เองที่มันมาเล่าเหตุการณ์ที่เจอในตึกเมื่อคืนให้ฟัง แล้วมารู้ทีหลังจากยามว่า สงสัยเพื่อนผมมันจะเจออาจารย์ใหญ่ที่เป็นยามเก่าที่อุทิศตัว
มาแกล้งก็เป็นได้ครับ
เรื่องนี้มาจากคุณอุ๋ม สมาชิกของกลุ่ม คุณอุ๋มเล่าว่า เมื่อประมาณห้าปีที่แล้ว ฉันตั้งครรภ์และกำลังจะไปคลอดที่โรงพยาบาล แต่หาคนเฝ้าไข้ไม่ได้เลย ที่บ้านไม่มีใคร สามีก็ต้องทำงาน ต้องดูแลลูกคนโตด้วย มาเฝ้าไม่ได้ บ้านเราเป็นครอบครัวเดี่ยว ไม่ได้อยู่ใกล้ญาติพี่น้อง ฉันเลยตัดสินใจให้แฟนไปส่งที่โรงพยาบาล เพื่อรอคลอดเพียงลำพัง หมอนัดผ่าคลอดตอนเช้าเก้าโมง แต่กลางดึกคืนนั้น ถุงน้ำคร่ำฉันแตกก่อนเวลา พยาบาลเลยจำเป็นต้องแจ้งคุณหมอ และเตรียมห้องผ่าตัดทันที ตอนนั้นเป็นเวลาห้าทุ่มกว่าๆ ฉันทั้งกลัวและเศร้าที่ไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนเวลาคลอดเลย การคลอดผ่านไปด้วยดี ฉันคลอดลูกชายตอนตีสองกว่าๆ ด้วยฤทธิ์ยาสลบ ทำให้ฉันฟื้นอีกทีในตอนสายๆเลยค่ะ ฉันตื่นมาเจอหน้าแฟน ลูกคนโต และแม่ แม่ที่ฉันไม่ได้เจอมานานหลายปี ตั้งแต่แม่เลิกกับพ่อ แล้วย้ายตัวเองไปอยู่ต่างจังหวัด ฉันถามแม่ว่า แม่มาได้ยังไง ใครบอกแม่ เพราะฉันไม่ได้ติดต่อกับแม่เลย เลยงงว่าแม่รู้ได้ยังไงว่าฉันท้อง แล้วแม่รู้ได้ยังไงว่าฉันมาคลอดที่โรงพยาบาลนี้ วันนี้ แม่ทำหน้าตาเลิกลักเล็กน้อย ก่อนจะมากระซิบตอบเบาๆว่า ก็พ่อมึงนะสิ ไปตามแม่ ไปยืนตะโกนเรียกแม่หน้าบ้านว่า ให้มาดูลูกหน่อย มันคลอดลูก ไม่มีใครดู พอแม่ตกใจตื่น ก็ใจสั่นไปหมด มึงก็รู้ว่าพ่อมึงตายไปตั้งหลายปีแล้ว ยังไม่ไปผุดไปเกิดอีก ยังเป็นห่วงมึง ไปเข้าฝันตามแม่ให้มาดูมึง แม่เลยรีบมานี่ไง นั่งรถมาทั้งคืน ไม่ได้นอนเลย ตั้งแต่ตีสองกว่านะ ที่พ่อมึงมาบอก แม่พูดไปเอามือลูบแขนตัวเองไปพลาง เหมือนกับว่าแอร์ในโรงพยาบาลนี้มันหนาวมาก หรือเพราะว่าขนลุกเรื่องพ่อก็ไม่แน่ใจ ฉันแอบตกใจที่แม่ฝันตอนตีสองกว่าๆ เวลาเดียวกับตอนที่ฉันคลอดพอดี ก่อนหน้าที่แม่จะได้เข้ามาเยี่ยมฉันในห้อง แม่เล่าว่า หมอบอกว่าตอนทำคลอด หัวใจฉันหยุดเต้นไป หมอกับพยาบาลตกใจมาก ช่วยกันปั๊มหัวใจอยู่นาน นึกว่าจะแย่เสียแล้ว แต่ฉันโชคดีที่รอดมาได้ ว่าแต่ลูกมึงคนนี้หน้าตาเหมือนพ่อมึงไม่มีผิดเลยนะ เหมือนจนแม่กลัวเลย แม่พูดเบาๆ เหมือนกลัวว่าใครจะได้ยิน หรือกลัวว่าตอนนี้พ่ออาจจะกำลังยืนมองดูพวกเราอยู่ละมั้ง สรุปแม่เลยจำเป็นต้องค้างที่โรงพยาบาลกับฉัน และไปอยู่ดูแลฉันที่บ้านต่อตามที่รับปากกับพ่อไว้ จนฉันหายเจ็บแผล และก่อนกลับแม่ยังจุดธูปลาพ่อ บอกว่าไม่ต้องห่วงลูก แกจะไม่ทิ้ง จะคอยมาดูแลลูกให้อย่างดี ปัจจุบันแม่ฉันก็เสียชีวิตไปแล้ว นานๆครั้งแกก็แวะเวียนมาให้พบเจอบ้างในความฝัน เรื่องวิญญาณนั้นจะมีจริงหรือไม่ ไม่มีใครรู้ได้ แต่สิ่งที่ฉันรู้ว่ามีจริงๆแน่ นั่นก็คือ ความรักความห่วงใยของพ่อกับแม่นี้ล่ะค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ท่านผู้ฟังที่เคารพ กลับมาพบเจอเจอกับบีใหม่ ในคลิปหน้า สำหรับคืนนี้ ฝันดี ผีไม่หลอก สวัสดีค่ะ